และอีกคดีหนึ่งที่เรายังตามกันอยู่ครับความคืบหน้าของแอมสรารัตน์นะครับผู้ต้องหานำสารเคมีไซยาไนด์ใช้วางเหยื่อเสียชีวิตนะครับยังยืนยันที่ตัวเลขเท่ากับเมื่อวานอยู่
ค่ะ
14 คนนะครับแล้วรอดชีวิต 1 คนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็บอกนะครับว่าจากข้อมูลการสืบสวนสอบสวนพบว่าแอมเนี่ยมีหนี้สินจำนวนมาก
ค่ะ
หนี้สินจากไหน
อืม
หนี้สินจากการเล่นพนันออนไลน์ครับและมักจะก่อเหตุเมื่อถูกทวงถามหนี้หมายความว่าคือพอตัวเองไปยืมเงินใคร
อืม ค่ะ
แล้วเจ้าหนี้เขาโทรมา
ค่ะ
ขอเงินคืนเงินที่ยืมไปเนี่ยเสร็จปุ๊บคนนั้นจะต้องเจอกับแอม
อืม ค่ะ
ต้องกินข้าว
ใช่
ต้องกินน้ำต้องไปไหนด้วยกันสักแห่งหนึ่งเนี่ย
ไปทำบุญแล้วเขาบอกว่าช่วงระยะเวลาที่แอมก่อเหตุเนี่ยมักจะอยู่ในช่วงของศุกร์เสาร์อาทิตย์นั่นเอง
ครับ โอ้โห
อืม
มีวันระบุด้วยนะ
มีวันระบุด้วยค่ะนะคะ
ฮะ ก็บอกว่าคือเมื่อถูกทวงถามหนี้ก็จะมีคนเสียชีวิตตามมาเมื่อพบกับแอมยืนยันนะครับว่าเย็นนี้จะสามารถออกหมายจับบุคคลใกล้ชิดได้
ค่ะ
อันนี้สื่อก็อนุมานโยงไปแล้วนะคนใกล้ชิดคือ
คือเมื่อวานเนี้ยทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยเขามาประชุมกันกับทางตำรวจภูธรภาค7ภาค4แล้วก็พนักงานสืบสวนสอบสวนเนี่ยนะคะ
ครับ ฮะ
นักข่าวพยายามที่จะถามว่าคนใกล้ชิดเนี่ยคือใครคือก่อนเขาคือทางบิ๊กโจ๊กก็บอกว่าเขาเคยมาเรียกสอบปากคำมาแล้วให้ข้อมูลแล้วก่อนหน้านี้ เป็นนายหรือเป็นคน
นายหรือเป็นคน
อะไรประมาณนี้เพราะหลายคนก็พยายามที่จะโยงไปจนถึงอดีตสามี
แต่บิ๊กโจ๊กหลุดว่าใช้อะไรนะ
คือมีทั้งคนมีทั้งนายอันนี้ก็ว่ากันไปก็แล้วกันแต่ว่าคือตอนนี้เขายังไม่ออกหมายจับแต่อย่างใดเพิ่มเติมไงเพราะฉะนั้นก็จะต้องติดตามในช่วงของบ่ายวันนี้ด้วยแล้วก็วันนี้ด้วยที่บอกว่าจะมีการออกหมายจับหรือเปล่านะคะเพราะว่าเห็นว่าบ่ายวันนี้จะมีการประชุมกันใช่ไหมคะ
ครับ ฮะ ครับ ใช่ซึ่งท่านผบ.ตร.ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเรียกประชุมเลยนะครับเพื่อหาให้แนวทางในการทำงานและก็ให้การสอบสวนคดีนั้นเป็นไปในทิศทางเดียวกันครับ โดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เปิดเผยนะครับในบ่ายวันนี้จะเรียกพยานปากสำคัญที่เกี่ยวข้องกับแอมเนี่ยมาให้ปากคำเพิ่มเติมก่อนที่จะพิจารณาออกหมายจับบุคคลใกล้ชิดในช่วงเย็นวันนี้ครับยืนยันนะครับว่าจะมีการออกหมายจับอย่างแน่นอนซึ่งจะเดินทางไปร่วมในการสอบปากคำด้วยตนเองในเวลาประมาณ 15 นาฬิกาครับหลังร่วมประชุมกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและชุดคลี่คลายคดีที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเสร็จสิ้นซึ่งการประชุมในบ่ายวันนี้จะมีทั้งตำรวจในพื้นที่ภูธรภาค 7 ตำรวจจากกองบังคับการปราบปรามตำรวจภูธรภาค 4 และเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าร่วมประชุมนะครับเพื่อรายงานผลความคืบหน้าทางคดีทั้งหมดทั้งพยานหลักฐานทั้งการออกหมายจับแอมโดยเฉพาะการสืบสวนในประเด็นที่เกี่ยวข้องทั้งเรื่องของหนี้สินเรื่องบัญชีม้าเรื่องทำประกันชีวิตและผลการตรวจสอบวัตถุพยานส่วนการประชุมชุดสืบสวนสอบสวนเมื่อวานนี้ก็ได้ข้อมูลนะครับว่าในแต่ละคดีเนี่ยเหตุจะเกิดขึ้นอย่างที่เชอรี่บอกตั้งข้อสังเกตเอาไว้
ค่ะ อืม
เหตุมักจะเกิดทุกวันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์ และทุกครั้งหลังจากก่อเหตุผู้ต้องหาจะกลับมาหาบุคคลใกล้ชิดและจะออกไปต่างจังหวัดหมายความว่าหลังจากก่อเหตุแล้วนัดเหยื่อมาที่เป็นเจ้าหนี้มาทวงหนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยไปจะไปทำบุญจะไปกินข้าวมันไก่จะไปดื่มชาอะไรกันเนี่ยสุดท้ายเนี่ยคือ
ค่ะ อืม
ก่อเหตุเสร็จปุ๊บจะกลับมาหาบุคคลนี้เสมอเป็นบุคคลใกล้ชิดแล้วก็จะพากันออกต่างจังหวัด
ใช่ใช่ ค่ะ
เขาว่าวิธีการแบบนี้เหมือนกับเป็นการสร้างพยานหลักฐานและการสร้างถิ่นที่อยู่โดยจากพยานหลักฐานที่มีในทุกคดีนะครับแอม ทำด้วยความตั้งใจทั้งหมดและเป็นการประสงค์ต่อทรัพย์สินทั้งสิ้นครับ
คือ การทำงานของเขาเนี่ยเขามีแรงกระตุ้นนะครับนะ คือเมื่อไหร่ที่มีการทวงตังค์เมื่อนั้นเขาจะเริ่มก่อเหตุ นะครับเมื่อไหร่ที่มีการทวงหนี้เมื่อนั้นจะเริ่มก่อเหตุ นะครับทีนี้ จากการสืบสวนสอบสวนนะครับสภาพปัญหาทางเศรษฐกิจของตัวเขาเนี่ยเขาล้มเหลว นะครับหนี้สินท่วมไปหมด ทราบว่าเล่นการพนันออนไลน์ด้วย นะครับนะ ส่วนประเด็นผู้เกี่ยวข้องนะครับนะวันนี้ เราก็ไล่พยานหลักฐานเหลือแต่เพียงแต่รอ ผลการตรวจนะครับในเรื่องวัตถุพยานนะจากสำนักงานพิสูจน์หลักฐานซึ่งเมื่อกี้ท่านผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานท่านผู้บัญชาการอิทธิพลก็ประชุมร่วมกับเราด้วยนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นในเรื่องของผลตรวจ เย็นนี้ก็น่าจะออกแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้นะครับก็น่าจะรวบรวมพยานหลักฐานในการไปออกหมายจับเพิ่มเติมผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้นะครับแต่ว่าส่วนรายชื่อเนี่ยผมขอไม่เอ่ยถึงก่อนนะครับแต่ก็ต้องเรียนอย่างนี้แล้วกันว่า ถ้าเป็นข้าราชการนะครับนะท่านผบ.ตร.ก็จงใช้นโยบายเด็ดขาดคือให้ออกไปก่อน นะครับให้ออกไว้ก่อน นะ ถ้าออกหมายจับนะครับนะวันนี้เนี่ยที่นำที่เห็นได้ชัดเจนนะครับนะก็ตั้งแต่ข้อหาเรื่อง ยักยอกทรัพย์นะครับนะแล้วก็เรื่อง ยักยอกทรัพย์เรื่องการใช้สารการปลอมนะฮะ นะก็คือแผ่นป้ายทะเบียนรถนะครับที่เอามาใช้นะครับส่วนเรื่องร่วมกันฆ่าเนี่ยนะครับนะเดี๋ยวผมกำลังไล่อยู่นะเดี๋ยวขอไล่ความเชื่อมโยงอีกนิดหนึ่งนะฮะ
ส่วนวัตถุพยานหลักฐานที่สำคัญที่หลายคนอาจจะมีการตั้งคำถามเหมือนกันนะพี่ป๋องว่าไอไซยาไนด์เนี่ยเอามาจากที่ไหน
ครับ
จริงๆแล้วมันเป็นสารเคมีควบคุมเสียด้วยซ้ำนะคะ คือเมื่อวานเนี่ยก็มีการเข้าตรวจค้นห้างหุ้นส่วนจำกัดแห่งหนึ่งค่ะ คือลักษณะของอาคารเนี่ยเป็นอาคารพาณิชย์2คูหาสูง 4 ชั้นค่ะ อาคารแห่งนี้เขาประกอบธุรกิจจำหน่ายวัสดุและก็อุปกรณ์วิทยาศาสตร์ ตั้งอยู่บนถนนเจ้าคุณทหารลาดกระบังในเขตลาดกระบังกรุงเทพนะคะ คือที่เขาไปตรวจค้นเพราะว่า มีข้อมูลบอกว่าเลขล็อตของขวดไซยาไนด์ที่แอมเขาใช้ก่อเหตุเนี่ยมันตรงกับล็อตของสารไซยาไนด์ที่พบที่บริเวณคลังสินค้าแห่งนี้ โดยเจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาตรวจค้นอย่างละเอียดเป็นเวลาเกือบ 5 ชั่วโมงค่ะ โดยพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยรองผู้บัญชาการสืบสวนสอบสวนภาค 4 บอกนะคะว่าการตรวจค้นเนี่ยเบื้องต้นไม่พบสารไซยาไนด์แต่ก็มีข้อมูลว่ามีการจำหน่ายจริงค่ะซึ่งทางบริษัทเองก็ให้การว่าบริษัทจะรับสารไซยาไนด์ต่อจากบริษัทที่นำเข้ามาอีกทอดหนึ่งแล้วก็นำมาจำหน่ายให้กับผู้ซื้อไม่ได้มีการสต็อกสินค้าเอาไว้ซึ่งในการซื้อขายสารไซยาไนด์ในปริมาณที่ไม่เกิน 1,000 กิโลกรัมหรือว่า 1 ตันเนี่ยตรงนี้เขาบอกว่าไม่ต้องมีใบอนุญาตนะคะก็ยอมรับว่าจุดนี้อาจจะเป็นช่องโหว่ให้บุคคลทั่วไปสามารถที่จะครอบครองแล้วก็ซื้อขายสารดังกล่าวได้ซึ่งหลังจากนี้จะดำเนินการตรวจสอบรายชื่อบุคคลที่ซื้อสารไซยาไนด์จากบริษัทนี้ทุกรายค่ะเพื่อที่จะไปหาความเชื่อมโยงกับคดีของแอมเพราะยังไม่มีข้อมูลว่าแอมเนี่ยเขาไปซื้อสารไซยาไนด์จากบริษัทนี้โดยตรงหรือไม่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
ผลการสืบสวนสอบสวนในเบื้องต้นเราจะเห็นว่ามีการออกหมายจับในหลายคดีด้วยกันแต่เกี่ยวกับเรื่องของแหล่งที่มาสารไซยาไนด์ คือตำรวจเองก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลในตรงนี้เหมือนกันนะคะคือจริงๆแล้วที่เขาไปตรวจเนี่ยก็เขาไปพบเลขล็อตของขวดไซยาไนด์ที่แอมใช้ก่อเหตุนั่นเองคือแอมยังไม่ได้บอกเลยว่าไปซื้อที่ไหนอะนะคะ
อืม ครับ แต่ก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าเรื่องของการซื้อออนไลน์มีอยู่ไหมเอาลองไปตรวจสอบซิเพราะเราจะเห็นหลายๆ
ค่ะ ค่ะ
ครั้งที่พบว่าของที่เป็นของต้องห้ามของผิดกฎหมายเอาง่ายๆแม้แต่อาวุธปืนเรายังเคยเห็นโพสต์ในซื้อขายออนไลน์กันเลยแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของโครงสร้างในการควบคุมแบบเนี้ยน่าจะต้องมีความเข้มงวดมากขึ้นหรือไม่เดี๋ยวต้องตามกันต่อขณะที่พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็บอกว่าวันนี้เรียกประชุมคณะทำงานชุดคลี่คลายคดีแอมในทุกพื้นที่ที่เกิดเหตุนะครับทั้งตำรวจนครบาลตำรวจภูธรภาค
ค่ะ ใช่ค่ะ
4 ตำรวจภูธรภาค 7 กองปราบปรามเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและแพทย์นิติเวชครับโดยก่อนเที่ยงวันนี้จะให้คณะทำงานแต่ละชุดนั้นนำข้อมูลมารายงานตรงเพื่อรับทราบข้อมูลทั้งหมดโดยจะเริ่มประชุมในเวลา บ่ายโมงครึ่ง ของวันนี้นะครับประมาณอีก1ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยนะฮะซึ่งจะเป็นการรวมคดีในทุกท้องที่เพื่อให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันและสำนวนนั้นมีความแน่นหนาเนื่องจากผู้ต้องหายังคงให้การปฏิเสธและขอต่อสู้คดีครับเบื้องต้นจะมีคำสั่งให้รวมสำนวนคดีทุกพื้นที่ไว้ที่กองปราบปรามกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางด้วยและก็จะมีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนโดยตำแหน่งเนื่องจากกองปราบนั้นอยู่ในเขตอำนาจสอบสวนของศาลอาญาจะทำให้การทำสำนวนมีความรัดกุมและเป็นเอกภาพยิ่งขึ้นส่วนการออกหมายจับคนใกล้ชิดนะครับยืนยันว่าจะมีความชัดเจนในการแถลงข่าวในช่วงบ่ายวันนี้
ค่ะ
ต้องรอนะเพราะว่าเริ่มประชุมกันบ่ายโมงครึ่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
บ่ายนี้เย็นนี้น่าจะได้เรื่องของหมายจับเพิ่มเติมโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของบุคคลใกล้ชิดครับ
ใช่